อ๋อ เป็นตาแซ่บปะค่ะ แซ่บนัวๆน้ำกันเนาะค่ะปลาสุกหรือยังลูก
เอ๊ะ บ้า
น้องทูมาตรวจดูปลานะคะปลาดุกของน้องทูนะ พี่นับสวัสดีครับ โอเค วันนี้นะคะ พี่นับตังกับย่านะคะกำลังให้ย่าอะไรคะลูก
จะเป็นป่า
ให้ย่าอะไร ย่าแพะเอาให้เลยลูกป้อนเลย ป้อนแพะเลย
เอามาให้ลิซ่านี่ลิซ่า
ลิซ่า
ให้ลิซ่าเร็ว
นี่นะคะ
ลิซ่ามากิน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 
นะพี่นับให้เอง พี่นับให้เองลิซ่ากำลังกินหญ้าพี่นับตังนะคะ
ย่ากำลังกินหญ้าอยู่
ถึงไหมล่ะลูกถึงไหม ฮัลโหลลิซ่า ฮัลโหลลิซ่า <laughs> อันนี้นะคะลิซ่า and the gang
และแขนของ
อยู่ที่ฟาร์มของเรา นะฮัลโหลสวัสดีค่ะลูกนะคะ นี่ก็คืออาหารของน้องแพะนะ ตอนนี้นะคะเราให้อาหารแพะเสร็จแล้วให้หญ้าแพะเสร็จแล้วเราจะไปจับปลาใช่ไหมพี่นับ
ครับเดี๋ยว
เราจะไปจับปลานะคะ วันนี้เราจะทำ ปลาดุกย่างกับส้มตำลุยเลยพี่นับไปเลยค่ะ น้องทูจะไปจับปลาใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับปลานะคะ เราจะทำอะไรครับน้องทู น้องทูคะ
ทำส้มตำครับ
ส้มตำเหรอคะ โอเค หันมายิ้มหน่อย เก่งเก่งเก่งเอาเลยลุยเลยพี่เทไทยนำไปแล้ว ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวว่าไฟ
ช่วยกันช่วยกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อปลาดุกใช่ไหมคะ
อุ้ยตัวนี้แม่นิด
โอ้เด็กๆกำลังให้อาหารปลานะคะ ปลาอันนี้เขาเลี้ยงไว้กินเด้อค่ะไม่ได้เลี้ยงไว้ขายเนาะ พอเราจะประกอบอาหารเราก็จะมาให้อาหารแล้วก็จะเอาไปกินนะคะ อ้าวช่วยกันลูกช่วยกัน วันนี้จะได้ปลาไหมครับน้องนับตัง มีปลาเยอะไหมลูก
มีปลาเยอะสองตัวอยู่ตรงนู้นน่ะ
สองตัวเลยเหรอ พี่ทูเห็นว้าย <laughs> อย่ามาโยนใส่ป้านิดทำไมล่ะ ให้ปลากินให้ปลากินโอเค
แล้วก็ให้กินเหมือนกัน
เดี๋ยวยายจะตักปลานะเดี๋ยวยายจะตักปลานะคะ นี่นะคะยายตักปลาขึ้นมาแล้วนะ
เดี๋ยวช่วยกันลงมา
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเฮ็ด
ว่า
ปลาดุกย่างกับส้มตำแซ่บๆนะคะ เราก็จะตักไปเฉพาะ พอกิน บ่เอาไปหลายเนาะ เราได้ปลาแล้ว
ตอนนี้ได้
เราจะไป
ปลาหมดแล้ว
ทำปลาดุกย่างนะคะ
ปลาหมดแล้วนี่นาของฉัน
หลังจากที่เราได้ปลามาแล้วนะคะ ไหนปลาพี่ไทย ปลาที่จะย่างอ๋ออยู่นี่เอง เดี๋ยวเราจะย่างปลากันใช่ไหมคะ ตอนนี้
เดี๋ยว
ยายกำลังก่อไฟ
ตอนนี้ก็ลัง
เดี๋ยวเราสิก่อไฟไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะละกอที่ต้น มาทำอะไรครับพี่ทู พี่ทูครับ วันนี้น้องทูจะทำส้มตำเหรอครับ อยากกินส้มตำไหมลูก อยากกิน โอเคนะคะ ตอนนี้เด็กๆรอกินส้มตำ รอกินปลาดุกย่างนะคะ เดี๋ยวเฮาดังไฟก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บ บักฮุงนะแม่เนาะ กับบักพริก ในสวนนะคะ ตอนนี้วันนี้เราออกมา ทำที่สวนเลยใช่ไหมโอ้ยนอนรอเลยเหรอลูก นอนรอกินเลยเหรอคะ นอนรอกินปลาดุกย่างนะคะ อันนี้เราออกมา outdoor นะคะ เป็นครัวที่สวนของเราเองนะนี่ ต้นพริก นะที่เราปลูกไว้
นำ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะ
ล้ม
ตูครับ
ฮะ
กินเผ็ดได้ไหมอ่ะ ได้สิ โอ้โห กินเผ็ดได้ด้วย พี่ไทยล่ะคะ พี่ไทยจะกินปลาดุกย่างเหรอคะลูก โอเค พี่นับกินปลาดุกย่างใช่ไหมลูก
กินไปหลบด้านเดียว
โอเคครับ
ว้าว อยากเล่น แก้ว ว้าว
ไปเก็บพริกก่อนไป
เดี๋ยวทีนี้เราไปเก็บพริกเก็บมะละกอกัน
เก็บพริกครับ
คุณครูจะไปเก็บพริกเหรอคะไปเลย ตามยายไปเลย ไปเร็ว ไปเร็ว
มาแต่เรา
อะไรลูกใส่รองเท้าแล้วตามยายไปเลย
ดูเต้ก็จะตามได้
แล้วจะเดินได้เหรออย่างนั้นน่ะ
มา
หนูก็จะตามได้เหมือนกัน
ตัวตะกร้ามาใส่
น้องทูตะกร้าไปใส่พริกนะครับ เอามะเขือ
นี่แดงแดง
ไหนทางไหนแดงๆเอามะเขือด้วยนะยายมะเขือใส่นิดนึงส้มตำจะได้อร่อย ขณะที่เรารอไฟนะคะ เพื่อย่างปลาดุก เราจะมาเก็บพริกกัน
เก็บลงมา
ช่วยกันเก็บนะคะ
เอาพี่ให้ใครเก็บ
เอาสีแดง
หนูก็ช่วยกันเก็บเหมือนกัน
เอาสีนี้ด้วยนี่ เก็บช่วยกันพี่ใจเก็บค่อยๆดึงลูกมันจะหัก
ดึงเบาๆนะครับ รอไว้กินอีกได้นะ
มามะเขือมามะเขือ
มีอีกไหมมีอีกไหม ไปเก็บมะเขือไปเก็บมะเขือ อยู่ตรงไหนยาย
นี่ไงไม่พอ
นี่ไงมะเขือเขือลูกนึงน่ะ
ไหนพี่ไทยเก็บเลยลูก
ไม่พออีกเลยเหรอ
พี่ไทยนั่นพี่ไทย นี่ไงนี่มะเขือนี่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 ลูกใหญ่ๆนี่
นี่ไงพลังไม่พอ
มะเขือ
โอเค เก็บเลยลูกเก็บเลย
พี่ทูอย่าไปกินนะพริกนะ
มันเผ็ดนะลูก มา
นี่ไงยังไม่พออีกเลยเหรอ
มาพี่ทูมา
ไหนครับ
พี่ทู ทูมาครับ
ทูอยู่ไหนทูมา
อันนี้ยังไม่พอเลย
อะไรนะลูก
นี่มะเขือนี่มะเขือ
เก็บมะเขือหน่อย
พี่ไทยเก็บมะเขือนี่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 ลูกเนี้ยครับ
มะเขือเทศนะลูก
ยังไง
เก็บเลยเก็บเลยลูกเก็บเลยนี่ไง เก็บเลยครับ
หนูก็จะเก็บมา
นะนับตังเก็บก็ได้
นี่นี่ลูกนี่เอาลูกนี้เอาลูกนี้ลูก
นับตังเก็บเลยลูกแดงๆมีแดงไหม
นี่ นี่นี่
มีไม่แดงก็เก็บเลย
นี่ไง
เก็บเลยลูกเก็บเลยโอเคเก็บมะเขือเทศนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนเนาะ
โอเคน่าจะพอแล้ว
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่
นี่เรามีผักขะแยงด้วยนะคะเอาไปกินกับตำบักหุ่งมาแม่ อร่อย แซ่บด้วยค่ะผู้ใดไม่เคยกินเนาะ ผักกระแยงเราปลูกใส่กระถางแบบนี้ เด็กๆเก็บไม่ถึงก็ให้ยายเก็บแทน อันนี้กับบักฮุ่งในสวนเฮ้านะคะบักเขือเทศ บักพริกที่เฮ้าปลูก แล้ววันนี้เราเก็บผักกระแยงไปกินกับตำบักฮุ่ง เด็กๆอยู่ตรงนี้ <laughs> มาช่วยคุณย่าคุณยายเก็บนะคะ
คือใจติดมันนะโตเหรอ
ไปพอละ
นี่ก็คือผักที่เราได้เราจะเอาไปทำส้มตำใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่สิ
ใช่ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไป ล้างแล้วก็สับนะคะเพื่อที่จะตำบักฮุงน้ำกัน นะคะไปเลย
เอาไปตั้งภาษา
ตอนนี้เด็กๆล้างผักใช่ไหมลูกเอาลงเลยเอาลงล้างเลยเอาลงเลยพี่ไทย
วิดีโอ
ล้างเสร็จเอาใส่นู่นเลยลูกกระมังนู่นเลยโอเค
เดี๋ยวก็มา
มะละกอด้วยไว้ให้ย่าสับไว้ให้ยายสับนะครับ ล้างช่วยกันนะคะน้องทูล้างด้วยสิลูก น้องทูเอามะเขือเทศล้างเลยลูก หยิบมะเขือเทศลงมาล้างเลยโอเค
เดี๋ยวก็เหยียบมา
ระวังนะคะ
เดี๋ยวก็จะจับ
อุ๊ยเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยช่วยกันเนาะ
ก็จะช่วย
ระวังน้ำหกนะคะ เด็กๆช่วยกันล้างผักนะคะขณะที่เด็กๆช่วยกัน ล้างผัก เดี๋ยวไปดูปลาดุกย่างนะคะฝั่งนี้กำลังขึ้นเตาย่างนะ ไฟกำลังได้
อันนี้ตัว
ตอนนี้เราย่างปลาดุกนะคะ ขณะที่รอปลาดุกย่าง เดี๋ยวเราจะไป ปลอก มะละกอแล้วก็ซับนะคะสิไปถาตำ
น้องเสร็จแล้วอ่ะ
น้องทูล้างผักสะอาดแล้วลูกล้างผักช่วยกันนะคะ เด็กๆช่วยกันล้างผัก
อย่ากินพริกเด้ออย่ากินพริกเด้อ
<laughs> ไม่ต้องไปชิมพริกนะลูกมันเผ็ดนะ
พี่
พี่นับกินผักเป็นไหมอ่ะลูก
หนูไม่กินหนูมันเผ็ด
เอ้าพริกมันเผ็ดแต่ผักมันกินได้นะ มันมีประโยชน์รู้ไหมคะ น้องทูผักมีประโยชน์รู้ไหมลูก น้องทูครับ ผักมีประโยชน์ครับ ตอนนี้ยายก็กำลังสับ ปอกเปลือกมะละกอ เดี๋ยวเฮาสิสับนะคะเดี๋ยวเฮามาเบิงตอน เฮาสับแล้วแล้วเราตำนะคะขณะที่ปลาดุกย่างก็ กำลังย่างอยู่บนเตาฝั่งนี้ นี่ ว้าว ตอนนี้เด็กๆล้างผักแล้วๆนะคะแม่ก็กำลังขูดเส้นบักฮุ่ง เดี๋ยวเฮาสิมาเบิงนะคะขั้นตอนการตำบักฮุ่งแซ่บๆนะคะกิน
นะ
อยู่
นั่นเสียงอะไรนะ
ริมสวนเฮานะ
ยังถูกตัดหญ้า
จ้านั่นเสียงอะไรอ่ะ
พร้อมด้วยปลาดุกย่างหอมๆมากินน้ำกันเด้อค่ะเดี๋ยวมาเบิงตำบักฮุ่งเนาะ
ตัดหญ้าครับ
อันนี้ปลาดุกย่างของเราใกล้สุกหรือยังครับพี่นับ
ใกล้สุดแล้ว
ใกล้สุกแล้วเหรอโอเคพี่ไทยครับพี่ไทยกินปลาดุกย่างใช่ไหมครับวันนี้
ครับ
โอเคพี่ไทยบอกว่าจะกินปลาดุกย่างนะคะตอนนี้ก็
กินส้มตำไหม
ว้าวเป็นแต่แซ่บนะคะเนาะ
อยากกินส้มตำเที่ยว
ทีนี้เข้าไปเบิงยายตำส้มตำกัน ตอนนี้เข้ามาตำให้ เด็กๆก่อนนะคะ ตำแบบไม่เผ็ดใช่ไหมลูก
ดูเผ็ดดูเผ็ดในปาก
อะไรนะคะ อ๋อถ้ามันเผ็ดมันกินไม่ได้เหรอคะลูก ไม่เผ็ดไม่เผ็ดย่าทำไม่เผ็ดนะ พี่นับอยากกินส้มตำใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูส้มตำแบบ ไม่เผ็ดของเด็กๆก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลน้ำปลา อันนี้เป็นู
น้องป
น้ำปลาร้านะคะปลาแดก
ไหน
<laughs> ทำให้เด็กๆน้องทูกินส้มตำไหมครับ กินส้มตำไม่เผ็ดเหรอลูก น้องทูดูน้องทูดูนี่ยายกำลังตำให้
ไม่กินมันเผ็ด
ปลาสุกหรือยังลูก
นะ
น้องทูว่ามาตรวจดูปลานะคะปลาดุกของน้องทูนะ น้องทูจะกินส้มตำแบบไม่เผ็ดเหรอคะ โอ้เราจะกินได้หรือเปล่าล่ะ กินเป็นหรือเปล่า อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
ส้มตำเด็ก
ว้าวส้มตำเบบีนะคะ
ต้องแตงเด็ก
แบบไม่เผ็ด นี่ไง ไปดูซิว่าเด็กๆเขาจะชอบกันหรือเปล่า ส้มตำเบบี ตอนนี้มาเบิ่งตำบักหุ่งของผู้ใหญ่บ้างนะคะ
อันนี้น้องโคไปละลายน่ะ
ใส่บักพริกลงไป ใส่กระเทียม ใส่เส้นบักหุ่งจักหน่อย
นี่มันที่ผงใส่ตาดูเอาเนี้ย
น้ำตาลขยับออกมาลูก เดี๋ยวมันฟ้งใส่ตา เดี๋ยวมันกระเด็นนะคะ เข้ากับตำ <laughs> ไม่ต้องลูกไม่ต้อง ผู้ช่วยกำลังจะใส่อะไรให้นี่ ช่วยจะใส่อะไรคะ ไม่ต้องครับ เดี๋ยวยายตำนะ เดี๋ยวยายตำให้กิน อันนี้ส้มตำของผู้ใหญ่นะคะ
เลย เรา
ส่วนส้มตำเด็กๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟนะคะ พร้อมปลาดุกย่าง
ดูก็มีของฉันน้องโคกับน้องโคด้วยเหรอ
มาเบิ่งตำบักฮุงก่อน ปาดบักเขือลงไปสักหน่อย สูตรเด็ด มะเขือเทศ
นักเขียให้น่าอร่อยจัง
เขียเขี้ยบานเฮา
เออน่าอร่อยจัง
เก็บมาจากสวนนะคะ
เก็บมาทางสวน
เก็บมาจากสวนของเราเองใช่ไหมลูก
ดูตรงนู้นนู่นนู่นอย่างนี้เลย
น้องตูใส่น้ำปลาช่วยยายเหรอลูกเดี๋ยวให้ยายใส่เองนะ
ผู้สวย
นี่ไงมะเขือเทศอยู่ตรงนี้
มะนาวลง มะนาวลงไป
ป้านิดมะเขือเทศอยู่ตรงนี้
ครับ อะไรนะลูก
มะเขือเทศอยู่ตรงนี้น่ะ
หรออยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
ไหนลูกไหนไปชี้ให้ป้าดูซิ
ดู
นี่ไงก็มะเขือเทศที่เราปลูกไงลูกอยู่ตรงนี้เองเนาะ
ตรงนี้
นี่ไงอันนี้ยังไม่แดงใช่ไหมลูก เดี๋ยวพอมันแดง
เดี๋ยวพี่ตังไปเก็บมาก่อน
ไม่ต้องลูกพอแล้ว พอแล้วนะ เดี๋ยวให้มันแดงก่อนนะคะ
ธรรมดาที่ใด
ครับ ให้มันแดงก่อนเนาะ
โอ้ยจะเอา
ตอนนี้พอแล้วครับเดี๋ยวไปดูส้มตำกับย่าสิ
ตัวนี้พอแล้ว ว่ามันสวยงามมากๆเลย
ตอนนี้ย่าใส่น้ำปลา
โอ๊ยโอ๊ย
น้ำตาลนิดนึงนะคะ บ่ใส่หลายเพราะว่า ตาไม่ชอบหวาน ปู่ไม่ชอบหวาน แล้วก็ผงนัวหลายๆเลยแม่
ของนวดหลายๆติโอ้บ่
<laughs> ใส่เนาะ
ผู้ที่ใส่น้ำก็เลย
ใส่หลายแซ่บหลาย ยั่วยั่วนะคะยั่วอันนี้ใส่ปลาร้าหรือยัง
ใช่แล้ว
ปลาร้าใส่แล้วนะคะโอ้ มึงนำ แล้วเราก็จะเอาเส้นใส่ ไปเลย
เราก็จะสวด เราก็จะจับแน่นๆ
เดี๋ยวให้ย่าตำให้ย่าตำนะ
แต่อย่าให้ยายตำหรอกหนูไม่ต้องตำนะ
เดี๋ยวมันกระเด็น
กระเด็นใส่ตานะใส่ถั่วด้วยนะวันนี้ใส่ถั่วด้วยที่สวนเราไม่ปลอดสารพิษกินได้หมด
ใส่ถั่วด้วย
เดี๋ยวก็จะสารกินมดได้อะ
เลย ครับ
<laughs> ผักปลอดสารพิษนะคะ ผักอยู่สวนบ่ได้ฉีดยาด้วยค่ะ ปลูกตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติเลย ถั่วก็เช่นเดียวกัน
โอ้
โอ
น่าอร่อยเลย้แหละ
สีสัน น่ากินมากเลย จะแซ่บให้ จะแซ่บไหมน้องนับ จะแซ่บไหมพี่ไทย
ไป
จะแซ่บไหมครับ
ไปใช่
จะแซ่บไหม
ไปใช่
ถ้าแซ่บยกโป้งให้หน่อย โอ้เยี่ยม <laughs> ตอนนี้แซ่บไปแม่
แซ่บ
แซ่บเลยเตะซิมได้ปะ
ใส่ปลาแดกจักหน่อย
เอาใส่ปลาแดกอีกจังหน่อย ใส่ปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ โอเค
โอ้จับ
นะให้ย่าทำให้ย่าทำ
อย่าทำ
ยั่วยั่วยั่ว
เอาบัดนี้เอามาใส่บัดถาดได้ใส่
ใส่ถาดใหญ่เลยยาย ถาดนี้เลย ว้าว เราก็จะเทลงถาดเลย อ๋อ เป็นตาแซ่บป่ะค่ะ แซ่บนัวๆน้ำกันเนาะค่ะ ว้าว น่าอร่อยไหมคะน้องทู น่าอร่อยไหมครับ
ไม่
อร่อยอุ้ยน้องทูบอกอร่อย นี่ตำบักหุ่งบานๆเฮาเนาะค่ะ
ไปกินของแม่ตัง
เดี๋ยวไปดูปลาดุกย่างกัน เป็นจังไดแน่แล้ว ปลาดุกย่างเราเป็นไงยาย เกือบไหม้
ไม่อร่อย
<laughs> ข้าจะตำบักหุ่งกำลังแสบกำลังกรอบนะคะ เนื้อเยอะมากเลยนะคะ ถึงจะตัวไม่ใหญ่มาก ตัวบ่ทันใหญ่หลายแต่ว่าเนื้อ สุดๆ นี่ ว้าว แต่แสบบักคักนะคะ อ้าวเรียบร้อย
เอาบัด ไปกินเทิงเรือนน่ะบ่
ก็จะกินข้าวกันแล้วนะคะ กับเมนูส้มตำและปลาดุกย่าง พี่นับ กินเป็นไหมล่ะลูก กินเป็นไหมคะ โอ้โห พี่นับบอกว่ากลัวเผ็ดครับป้า พี่น้องทูอร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อร่อย น้องทูครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แซ่บๆต้องกันนะคะ คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้ว พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
ตา